นี่ครับบรรยากาศอยู่หน้าเฮียครับปลาปลาหวาครับก็สิมีหนองน้ำน้อยๆครับกำลังสิขอดครับมีมีเขียดจะหน้ามีต้นไม้มีดอกไม้ปลากำลังขึ้นครับบอกอย่างงามเลยครับ
มาจังได
สวัสดีครับคุณแม่ชื่อหยังครับ
คุณแม่นาลี
แม่นาลีอยู่บ้านใดครับ
บ้านน้องต่อจ้า
โอ้บ้านหนองตอตำบลทงศรีเมือง
แมน
อำเภอสุวรรณภูมิ
แมน
จังหวัดร้อยเอ็ด
แมน
มื้อนี้แม่มาเฮ็ดหยังครับ
แม่มาสอนเขียดตะหน้า
ว่าใส่เขียดจะหน้าเอาเบิ่งหน่อยครับ
นี่นี่ในถุง
โอ้ นี่คือเขียดจะหน้าวะครับ
หรือเขียดจะหน้าแมงดาก็มี
ปาดคือหลายแท้ มาสอนใส่มองนี่บ่ครับ น้องนี่บ่
แมน
ซ้ำนี่น่ะคือมีเขียดจะหน้าหลายแท้
มันมีสุปีตัว มันเป็นน้ำ
บ่
มีสุปี
อุปกรณ์เขามีหยังแหน่ครับแม่
มีหวิง
อุปกรณ์นี่คือมีสวิง
มีสวิงเนี่ยสวิงเนี่ย
บ่อ๋อนี่คือสวิง
นี่สวิง
อันในกระตาอีหยังครับแม่
นั่นกระต้าทำแม่นั่นมันผักเมก
ผักเม็กนี่คือผักเม็กว่ะ
ผักเมก
เอาเพชรอีหยังครับ
เอาไปกินกระปน
เอาไปกินกับป่นอันนี้คืออาหารมื้อมื้อมื้อเที่ยงหรือมื้อแลง
ก็หา มือแรง
โอ้เป็นตาแซ่บครับ แม่มากับผู้ใด
มากับพี่สาวน่ะยาย
พี่สาว
ยายนวล
ยายนวลอะไรอยู่หั่นน่ะเฮ็ดหยังครับยายคือกันบ่
คือกัน
อันนี้แม่ได้จักแรงนี่ครับนี่ในในกระสอบเฮานี่
โอ้ยได้หลายแรงสองสามแรงพุ่นละ
บ่ คันเอาไปขายนี่ขายจังไดครับ
แม่ก็ขายถุงละยี่สิบบาทถุงก็บ่ใหญ่ถุงน้อยๆ
บ่ ถ้าผมอยากซื้อได้บ่
ถุง สิซื้อเจ้ากินเป็นอยู่บ่
กินเป็นว่ากินหมกกินไปปิ้งเขียดไปอ้อมอะไรเนาะ
เฮ้ยมันเขาบ่อ้อมกันดอกเกตนา
เอาเฮ็ดหยังกินนะครับแม่
เขาหมกเป็นโต
หมกเป็นโต
แมน
แล้วก็หยังแหน่นอกจากหมกเหรอ
พวกเราคนเขาก็ต้มส้ม
ต้มส้ม
แมน
ต้มส้มหมกอ้อมได้บ่
ต้มส้ม อ้อมก็ได้เฮาฟักเอา
เออเอาไปทอดกินได้บ่
ได้
เออได้หมดทุกอย่างตัวนี้ป่นก็ได้
ได้อยู่ ป่นก็ได้
มันแฮ่งดีตัวนี้
<laughs>
โอ้ครับครับแม่นาลีพันธุ์สำโรงครับ
แม่
เล่าสิพาไปหาเขียดครับบัดทีนี้นี่คือสวิงเนาะแม่
แม่น
โอ้สวิงเฮ็ดเองบ่ครับนี่
วิ่งเฮ็ดเอง
สานเองเลย
สานเอง
โอ้เดี๋ยวเรามาเบิ่งครับ
นี่แม่ก็สอนจังซี่ล่ะนี่
ตอนน้ำขังขอบมันอยู่บ่แม่
ขอบขอบน้ำขอบขอบมัน
โอ้
สอนน้ำขอบขอบ
มีปิงบ่ครับแม่
บัว
แม่คือใส่สุดเท่แต่กางกางเกงแดง
<laughs>
ป้องกันปิงบ่หรือว่าจั่งใดครับ
เอามันอันถงตีนซื่อๆดอก
ถงปิงเนาะแล้วก็ขายยาวเนาะบ่ครับ
ถุงเท้า เอาอาการเหยียบ
มันคืออยู่น้ำขอบฟังแม่
มันมันเขียดมันไปอยู่เลิก
บ่
มันอาศัยน้ำฟังน้ำตม
ได้บ่ เฮาหาแต่พอบวกเพีย
แมน
ก็บ่ต้องไปหาไกลบ่
บ่บ่ได้ไปหาไก่เด้
บ่ เขียดมันสนอยู่นำต้นหญ้าบ่
แม่นในน้ำฟังมันน้ำตม มันสีตม
อ๋อเขียดอยู่นำต้นได้บ่
ได้อยู่เด้
เอ้าคือมีปลาคือหลายแท้ โอ้ได้มีหยังแน่นี่แม่มีเขียดแมงตะเต่า
แม่งเขียดแม่งตะเตา
โอ้คือได้หลายแท้
อืมนี่ล่ะ
อุ้ย ผมก็อยากได้แท้ แมงตะเต่ากับมีเขียดกับมี แมงตะเต่าเฮาได้มีบ่ครับแม่
แม่งตะเตามันมันมีมันส่วนหน่อย
ผมขอแมงตะเต่านะ บ่
อืม
โอ
มันส่วนหน่อ้ย
ดีเนาะ
จังไดจึงกินเขียด
ผมมาขอซื้อเขียดเพิ่นครับแต่เพิ่นถามว่าเคยกินอยู่ติ เป็นหยังคือถามจังซั่น หึคือกล้าถามว่ากินเป็นบ่
ที่กินเป็นตัวละแม่ว่ามันเจ้าว่ามันคนภาคอีสานเฮาตัว
บ่
อืม
มันเป็นหยังครับมันคือจังคนบ้านใด
มันคือคนกรุงเทพกรุงไทยคือมันเจ้ารูปหล่อเนาะ
บ่
<laughs>
เอาผู้รอกินเขียดบ่ได้บ่
จากหาเพิ่นบ่นี่ <laughs> บ่กล้ากิน
ผมก็แฮงไปหาเก็บฮวกเก็บเขียดตั้งแต่สมัยเป็นเด็กน้อยครับ
เอ้ย เคยเก็บอยู่บ่
น้ำน้ำหน้าหุดเวลาเพิ่นไถนาแล้วครับ
โอ้
อันนี้คุณยายซื้อหยังครับนี่
ยายนวลบอกเพิ่นแหน่
ยายนวลอ๋อยายนวลก็กำลังหาคือกันเป็นหมู่กันบ่ครับ
พี่สาวตัวน่ะ
พี่เสียวอีหลีบ่
พี่สาวแท้ๆเลย
ออกมาจากพ่อแม่ด้วยกันเลยนะ
แม่น
โอ้แสดงว่าเอื้อยกับน้อง
เอกกับน้อง
พากันมาเล่นป่าละเมาะ
<laughs> กบก็มีเด้อนั่นกบอ่ะ
เอาเอาอยู่ครับเอา
มันตัวตัวน้อย
ครับยายนวลก็กำลังหา แม่เฮ็ดเป็นปุดๆเด้อ เดี๋ยวผมสิมาเบิ่งว่ายายนวลได้หยังแหน่ครับ
เจ้าเจ้าสิเอาเท่าไหร่
โอ้นี่ก็ได้คือกันนี่ในในหันก็มีคือกัน เต็มเลยครับ นี่ผมสิซื้อเป็นมกนะครับมกละยี่สิบบาทครับเอาไปฝากผู้เฒ่าฝากแม่ครับ อยู่ในสวนครับแต่ว่าแม่ผมเป็นคนบ้านโคก
โอ้ โคก
มีแมงดานำบ่
มีแมงดาอ่อน
อ๋อแมงดาอ่อน
อืมแมงดามันบ่หอม
เอาไปเฮ็ดหยังครับ
แมงดาเขาก็เขาก็มกใส่กันนี่ล่ะ
บ่
อืม
มันมีมันทันได้หอมบ่
บ่มันมันทันโตแก่
อืมครับ
มีหอดกบเลยนะ
ใส่ครับโอ
<laughs> กบใหญ่
้
<laughs> นี่แมงดาจั่งซี้มันบ่ทันได้อั่น
ใส่ ใส่เบิ่งในแมงดาอันนี้มันทันได้หอมบ่แม่
บ่บ่ทันได้หอม
เอาไปเฮ็ดจะปิ้งเกี่ยวอยู่แต่มันทันได้หอม
ได้ได้เออได้อยู่
อ๋อครับ
เอาให้ไป
ครับเอาจักสองสามถุง ถ้าผมได้ไปปิ้งกินมันหมกคือจังปลาซิวได้บ่
ได้
ก็คือหมกใส่ใบตองใส่ผักอีตู่นี่บ่ครับ
หมกตองหมกตองหมกตอง หมกตองยายนวลเอา กอกให้เรา พี่แม่ถุงแม่
เดี๋ยวเอาไปให้ครับ ครับ ยายเอาเอาให้ยายให้ไปรบกวนยายเอาไปกินแลงนำเด้อ
ก็ก็ก็ยายก็แบ่งให้ซื่อๆดอก
ครับให้ยายนวลพันสำโรงบ่
บ่แม่นยายนวลวงหินกอง
วงหินกอง แต่ผู้นี้
แม่นาลีพันสำโรง
อ๋อเอาน้ำน้ำสกุลน้ำผัว
แม่น
แล้วนามสกุลเก่าเหรอครับ
วงหินกอง
วงหินกอง
แม่น
อันนี้บ่ต้องเอาน้ำผัว
บ่
ดีแล้ว อยู่เป็นโสดบ่
เราตายเบิดแล้วล่ะผัวก็ได้
อ๋อก็เลยได้ฉันได้นามสกุลเจ้าของวงหินกอง
<laughs>
แสดงว่าเป็นคนตระกูลบ้านหินกอง
บ่บ้านน้องตอนี่ล่ะ
นามสกุลวงหินกองแสดงพี่น้องปู่ย่าตายายเจ้าต้องมาทางบ้านหินกองตัวเนาะวง
มาจากบ้านหนองหัวลิงนี่
น้องหูลิงบ่
เออ
เอาเอาอยู่ครับ
เอาเอาให้เพิ่นโลดเพิ่นไปให้คนเฒ่า
มันกินได้บ่ บ่ครับโอ้ก็ได้หลายตัวแท้ยาย โอ้อันมันขึ้นท้องแดงมั้งหั่นแมงดา
มันมันทันแต่ตัวแก่แหม
บ่ครับ
มันทันตัวแก่
ครับ นี่ผมมาซอยอุดหนุนคุณยายได้ขายบอกเขียดน้อยผมขอแมงตับเต่าเอ้ยอันนี้คือตัวยังครับแม่ยายนี่อันเนี้ยคือเนี่ย
เอาล่ะขายไปโลด ตัวยาวๆ
มันมันหยังครับ
เขาเอิ้นแมงอีด
แมงอีด
แม่นแซ่บตัว
มันคือจังปิงแท้
มันมันบ่แม่นปิงแมงอีด
บ่
ปิงมันตัวดำ
บ่อันผมผมใส่ถุงแยกเลยบ่ระหว่างแมงตับเต่าแมงอีดแล้วก็
แล้วเอาเอา
แมงหยังแปลกๆอ่ะ
คัดให้เพิ่นต่างหาก
เออแยกตั้งหากครับเขียดตั้งหากแมงอีดตั้งหากแมงตับเต่าตั้งหากครับผมจะเอาไปซ่องกล่องเบิ่งมันเลี้ยงได้บ่ยาย
เลี้ยงได้
แมงอีดเออแมงอีดนำ
มันมาตายง่ายๆเลย
บ่เอาใส่น้ำให้นำเด้ออันแมงนี่แมงหยังนี่แมงขี้ซ้อนบ่นี่ไต่เขียดนี่
บ่มีกี่ซ้อนดอก
เนี่ยละงาม
แมงหนางำ
แมงหนังงำ
อันนี้คือแมงหน้างำเดี๋ยวแป๊บนึงโอ้แมงหนางำ
บ่มีแนว
ในถุงมีหยังได้แม่
ใส่
นี่นี่ในถุงเฮามีหยังเนี่ย
เอออันนี้อันแมงตะเต่าก็มีมันมีตัวเดียวเอาให้เจ้าซื่อๆเขียดก็มีทั้งแมงอีด
อ๋อเขียดมีหลายอย่างบ่นี่ มันคือท้องลาย
เอาเขียดตะหน้าก็จังซี่ล่ะเออท้องมันลายตัว
บ่ เขียดจะหน้าท้องลายบ่ครับ
กบมันจังบ่ลายกบเกิดอยู่นี่ก็มีกบมันท้องขาว
อ๋อ แล้วก็มีแมงอีด
อืม
แมงอีดคือจังปิงเนาะ
มันมันบ่แม่นปิงดอกแมงอีดแซ่บตัว
บ่
อืมแซ่บ
โอ้ได้ผักเมกไปกินแล้ว
อืมผักเม็กลัก
ที่เหลือที่เหลือกลับไปกินแล้ววะที่นี่
แม่นเหลือไปกินแล้ว
คุณแม่มาเฮ็ดจังสี่โดนหรอไปตั้งแต่เป็นสาว
มา มากับพี่สาวมาจนน้ำบกพุ่นแล้ว
บ่
น้ำจนแห้งพุ่นละก็มาก็บ่ได้มาซุมื้อปานใดดอก
เฮามาดูบ่
มาสี่ห้ามื้อก็จังมาเทื่อนึง
บ่มันคือเกิดทัน
มันมีอยู่แล้วแหม
มีเรื่อยๆบ่
แม่นมันมีอยู่แล้ว
แม่เป็นชาวไร่ชาวนาหรือว่ามีอาชีพอิหยังพิเศษเพิ่ม
โอ้ยแม่ก็อยู่เลี้ยงหลานซื่อๆชาวนาเฮานี่ล่ะ
อ้าว
อืม
แม่เข้าไปใส่คือดีเรื่องหลาน
แม่เขาไปทำงานกรุงเทพ
ปล่อยหลานไว้กับแม่
แม่น
เฮามาหาเขียดหาปูเนี่ยผู้ใดพาเฮาเฮ็ดตั้งแต่แรกครับ
พ่อแม่
พ่อแม่สอน
แม่เพิ่นสอนมาแต่น้อย
บ่แสดงว่าเฮาก็มีวิชาความรู้ในการหา
แม่เก่งโพดเรื่องหานี่หาปลาคือกัน
บ่ เป็นแชมป์
แชมป์บ้านหนองตอ
แชมป์มาตั้งตอนในการหาปลาบ่
แม่น <laughs>
โอ้
หาปลา
หาปลาอีปลาอีหยังแน่แม่
อืม มีปลาดุกปลาคอปลานี่เฮาลงไปงม
อ๋อไปงมปลา
ห้อยน้ำสาที่เขาสาแล้ว
เดี๋ยวสมัยนี้มีปลาโลดเหลือบ่
ห้วยปีกายหลายได้ปลาลดอยู่นี่ปีนี้บ่มีดอก
บ่ บ่ อ้าวตายหมดดับแนวเลยบ่
บ่แม่นอันน้ำมันบ่ได้ไหลเข้าปีนี้นะฝนมันมาหลา
บ่อ๋อครับ
เอามาทางปีแม่ยายนวล
อ๋อมีหลายอย่างเลย นี่ผมได้หยังแหน่ครับนี่มื้อนี้
มีแมงดา
แมงดาแมงอีดแล้วก็เขียดจีน่าน้อย
เขียด แม่น
นอนแอ่งแม่งอยู่บัดที่นี่
มันบ่ตายดอก แต่ว่าเจ้าสิกลับง่ายบ่หั่น
ต้องฟ้าวเอาไปให้เพิ่นแม่นบ่
ฟ้าวเอาไปซะก่อนเด้อเพราะว่ามันอยู่ในถุงย่านมันอันนี้ย่านมันตาย
ครับ คันมันอยู่ในหม้องเย็นๆมันสิเป็นหยังบ่
บ่เป็นหยังคันฮ้อนมันจังตาย
บ่ใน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 รถยนต์สิเป็นหยังบ่
เดี๋ยวแล้วยายสิเฮ็ดนี่ให้ จ่อลม
อ๋อเจาะให้มันตายนะ
อืมจ่อไว้มันตาย
อ๋อเพิ่นเจาะลมให้มันตายให้ครับ
บ่ให้มันตายคันมันมีลมมันสิมันบ่ตาย
ให้มันมีอากาศนิดนึงครับ
อืมให้มันมีอากาศ
ไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีอากาศเดี๋ยวมันจะตายครับ
อืม
บ่ครับ ทนกว่าคนเนาะ
<laughs>
ในกระตานี่มีผักเมกกับน้ำกินบ่
แม่น กับเกี่ยว
กับมีด เกี่ยวไปเฮ็ดหยังครับ
เกี่ยวแม่จะเอามาปอหญ้าหากบ
อ๋อ
มันของน้ำบ่ทันได้บก
อ๋อ กะสิมาหาอยู่นี่จนน้ำมันบกเลยบ่ครับ
จนน้ำแห้ง
บ่ครับโอ
น้ำแห้ง
้ สองพี่น้อง
สองพี่น้อง
ย่าอายุเท่าไหร่แล้วครับ แม่อายุเท่าไหร่แล้ว
อืมก็เฮียนอยู่ใกล้กันล่ะ
อะอายุหลายปานใดแล้วตอนนี้
อายุแม่หกสิบ
หกสิบเกษียณอายุราชการพอดี
อืม
หกสิบโอ้คือห่างกันแปดปีพุ่น
อืมมันไอ้เราสิมีน้องอีกผู้หนึ่ง
แสดงว่าแม่มีพี่น้องหลายคน
เก้าคน
ป๊าด
พี่น้องเก้าคน
มีลูกเก้าคน
อืม
ลูกหลาย ผู้นี้หกสิบแปดผู้นี้หกสิบแสดงว่าห่างกัน
แม่น
โอ
ห่างกันหลาย้ปีอยู่
ครับ ครับ ตอนนี้ครับคุณแม่กำลังสิเข้าบ้านแล้วครับหลังจากที่มาเก็บเขียด ตั้งแต่ยามมื้อเช้าแม่นบ่
แม่น
ครับชวนคนมาเที่ยวบ้านเฮาเนี่ยครับแม่
มาเด้อมาเก็บเขียดจ้ะหน้าหากบน้อย หาแมงอีด หาแมงตะเตา
ครับ
อยู่
อยู่ไสนี่
ข้องของหมอปิยพงษ์เด้อ <laughs> ของสุวรรณภูมิ <laughs> ยายมาสู่มือ
มามาหลักมาหลักอยู่หน้าของหมอปิยพงษ์ครับเออ
<laughs> มาละมาลักกินของหมอ
เพิ่นว่าเอาดอก
หมอปิยพงษ์สู่มือ
เพิ่นว่าเอาดอกครับขอบคุณเพิ่นครับเพราะว่าเพิ่น
ขอบคุณเด้อค่ะ คุณหมอปิยพงษ์
เพิ่นเพิ่น
<laughs> ก็อยากหัว
เพิ่นเพิ่นค่ายากคลินิกอยู่ครับเฮามาเฮามาลักกินเขียดกินปลาเพิ่นอยู่ครับ
แม่น
นะครับ อ่าครับคุณแม่ก็สิเมื่อบ้านแล้วครับไปไปหาแนวกินแล้วครับมื้อนี้ผมมาพ้อโดยบังเอิญครับก็ขอบคุณหลายๆครับที่ให้ผมได้เรียนรู้วิถีชีวิตการมาจับเขียดจับแมงจับเต่าครับอยู่อยู่หน้าเหียเนาะอยู่
สิเมื่อบ้านแล้วจ้า แม่น่าเฮีย
อยู่หน้าอยู่หน้าเหียแล้วก็มีปลาหว่าบ่
ป้าหว่า แม่นี่ล่ะป้าหว่า
ปลาหว่าเนาะบ้านน้องตอนนะครับเนาะเดี๋ยวผมสิว่าเที่ยวใหม่ครับว่ามื้อนี้เฮาได้ความรู้แล้วก็ได้ของกินหลายเติบแล้วครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ครับสองพี่น้องครับหาได้แล้วครับกำลังเตรียมตัวกลับเข้าบ้านครับ จักรยานซิ่งมากครับ